สวัสดี เอฟ ซี ช่อง YouTube ปฐมปฐมสเตชัน วันนี้อยู่ที่สายใต้ใหม่ วันนี้น้องวันวานเดินทางไป บางลี่ สายกรุงเทพวัดไผ่สองพี่น้องบางลี่ ด้วยรถร้อนที่เหลืออยู่ในสายเหลืออยู่สายเดียวที่วิ่งออกจากกรุงเทพไปต่างจังหวัด หนึ่งวันจะมีให้บริการห้าเที่ยวด้วยกัน เริ่มเที่ยวออกจากกรุงเทพไปบางลี่เริ่มแปดโมงครึ่ง สิบโมงครึ่ง เที่ยงครึ่งบ่ายสามและรอบสุดท้าย สิบเจ็ดนาฬิกา ให้เวลาออกจากสถานีขนส่งสายใต้ สิบโมงครึ่ง แต่ไปถึงบางลี่ประมาณเที่ยง ตลาดบีบีบางใหญ่ มาถึงตลาดบางลี่เวลา เที่ยงสี่สิบนาที ส่วนรถคันรอบบ่ายสองออกจากบางลี่มากรุงเทพเข้ามารอแล้ว เข้ามาจอดรอที่หน้าตลาดบางลี่แล้ว อย่าลืมกดติดตามช่องกดคือว่าช่องประสบประเทศเพื่อไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดี